ช้างเผือกในป่าใหญ่กับรถ สิบสอง ปีไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น รถเทิร์นมาราคาแบ่งปัน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพใหม่มาก เดี๋ยวเราให้เข้ามาดูกันเลย คันนี้นะคะจะได้เบาะหนังรอบคัน และที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังได้เกียร์อัตโนมัติพวงมาลัยหนัง และยังได้แอร์แบ็กคู่หน้ากระจกมองข้างพับไฟฟ้า และในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวกัน เป็นเบาะหนังทั้งคันกว้างขวางนั่งสะดวกสบาย ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ ได้กล้องมองหลังมาให้แล้ว ตัวรถนะคะจะเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์นะคะ ย้ำว่าไม่เคยติดแก๊ส และราคาวันนี้พิเศษมากๆเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่มีค่าดำเนินการนะคะ ซื้อฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ตลอดอายุสัญญา เอาไปเลยค่ะ สูงสุด หก ปี ใครที่หารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ